นี่นะคะเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่เป็นสิบล้อหัวลากนะคะ HINO VICTOR ห้าร้อย นะคะ ตัวนี้ สามร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะ ปี ห้าเก้า ค่ะ ส่วนตัวหางนะคะจะเป็นปี ห้าเจ็ด นะคะ มาจากอู่เสรีชัยพัฒนาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินชมกันเลยค่ะถังน้ำมันนะคะ ก็จะบรรจุได้ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตรค่ะอ่าและเดี๋ยวเรามาดูตัวลูกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นหางพื้นเรียบนะคะ ปี ห้าเจ็ด นะคะ มาจากอู่ SCP นะคะ เสรีชัยพัฒนานั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบสามเพลานะคะพี่ขานี่เลยนะคะ สภาพนะคะก็ตามการใช้งานนะคะ ขายราคาตามสภาพนะคะพี่ขาถ้าอยากซื้อหัวแยกหรือหางแยกก็ซื้อได้ค่ะ แต่ถ้าซื้อคู่กันก็จะให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะพี่ขาตัวสเปคของหางนี้นะคะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า และความกว้างอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ค่ะ หนูเปิดราคาพิเศษให้เลยนะคะ ราคาคู่นี้นะคะ หัวลากและหางพื้นเรียบนะคะ เปิดราคาเบาๆให้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ราคาอยู่ข้างบนนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้ค่ะ แล้วถ้ามาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลย อย่าลืมนะคะรถบรรทุกมือสองต้อง เค วี เอ็ม ค่ะ